นี่ก็มาพ้อกับสาวเจนกับบ่าวพี อีกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหูเบื่อ สาวเจนเด้อ สาวเจนกับสิว่าเฮ็ดแจ่วนะคะนี่ แจ่ว นี่ตำพริกแล้ว ตำพริกแล้ว แดง นึ่งปลาค่ะแม่นบ่ยาย นึ่งปลาเนาะ
นึ่งปลา แจ่ว
นึ่งปลาแจ่วกุ้งนะคะ มีแต่แนวแซ่บๆแนวบ้านๆเฮาเนาะ นึ่งปลาแจ่วกุ้ง
นี่ครับกุ้งเข้ากัน
กุ้งฝอยค่ะกุ้งฝอยกุ้งน้อย
แจ่วกุ้งครับแจ่วกุ้ง นี่มัน แจ่วกุ้งครับ
ค่ะ นี่ แจ่วใส่นึ่งปลานะคะนึ่งปลาอีกแล้ว
ครับปลาถึกรอบ
ค่ะ
พี่น้อง ปลาถึกรอบปลาถึกรอบ สิปิ้งครับสิปิ้ง มีปลาดุกปลาข้อปลาเข็งครับ โอ้ บืดครับแนวกิน เยอะ เยอะมากๆเลย
แนวกินบ้านๆเนาะ
อันนี้สาวเจนกำลังตำแจ่วอย่างนี้แจ่วหัว
บอแมน
แจ่วหัวโล้น
แจ่วหัวโล้นนะคะ เขาเอิ่นกันนะ
ทุกก่อนแบบเนี่ย
ตำใส่หนึ่งปลาค่ะหนึ่งปลาอีตุปลาคุณตุค่ะปลาคุณตุ
ใส่หัว
ทั้งภาคกลางเอิ่นปลาอย่างค่ะ อีสานอ่ะเอิ่นปลาคนตุค่ะอีสานเอิ่นปลาคนตุ ถ้าภาคกลางเขาเอิ่นหยัง เอิ่นปลาหยัง เราเป็นกระบอก ปลาเนาะ แจวแจวแจวมาเด้อค่ะ มากินน้ำกันเด้อสุขทุกคนจ้า เออคันผู้ส้มสิเห็นสาวเจนกันโดลงค่ะคอย ปลาแดกน้ำให้ตำนานนะจ๊ะ ปลาแดกในตำนาน ชิมมากระดา ตำเองแซ่บเองนักเลงพอนะคะ <laughs> ตำเองแซ่บเองค่ะนักเลงพอ ถ้วยกัน ซิมอีกบาทหนึ่งดู เด้ไปแล้วไปแล้ว
นี่เลยครับ แซ่บบ่
แซ่บ
เจ้าคำไม่ถูก ปิ้งปลา แซ่บ
จ้า
ฮะไปไปแล้วปลาคอเบิร์น
อ้าวปลาคอเบิร์นแล้ว
ปลาคอเบิร์นปลาคอเบิร์น
ปลาเบิร์นนะคะปลาเบิร์น
ปลาเบิร์น
เหนียว
ตำมังหุ่งแล้วแบบนั้นเนาะ
มีจะเอา
มาเด้อจ้ามาเด้อ
ใส่นี่โอ้ยขอละว่าอันนั้นตัววัน
มาจำแก้วนี่
โอ้พี่มาไปแล้ว
มันเบิร์นแล้วมันเบิร์น
ของแท้โอ้
เจียว
โอ้
กินกับหนึ่งปลาค่ะเจียวเดี๋ยวสาวเจนสิ เจียวกุ้งบ่เนี่ย มันเบิร์นออกแล้วมันเบิร์นออกแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยว กินดู
แซ่บแล้ว
แม่นบ่
อยู่วัด
หวานนั้นหวานนี่กับเครือเลยค่ะ
นี่จะไปปล่อยกุ้งกัน
เลยกุ้ง น้อยหนึ่ง
นี่ปล่อยกุ้งบ่เต้นแล้ว
เกลือ
กุ้งคน เอาอยู่เลยแม่ตู้
ตำแจ่วกุ้ง
เขาลงอยู่บ่ตรงไหนครับ
นี่
เมื่อวานมันบ่มีนะเมื่อวาน เดือนจะได้
มันลงเลย
บ่ลงกระตักเอาละ
โอ้ยมันถูกใหญ่ เดี๋ยวนี่ ได้เดี๋ยวนี่ ได้รับได้ ไปไล่สดนี่เดี๋ยววะ ติดตู้
นี่ครับ ปลาเข็งครับปลาเข็งปิ้งครับ ปิ้งครับปิ้งปิ้ง
ยัง เออพี่ ต้องไงเข้านั้นซะก่อนบ่เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
เอาค่าน้ำแข็งเดี๋ยวจ่ายค่าน้ำแข็งก่อน
เดี๋ยวกำลังเฮ็ดมันอยู่ แจ่ว
เดี๋ยวส้ม
อืม บ้านประแดกมาแต่เพื่อนเจ้าค่ะ บ้านเขาเจ้าค่ะบ้านผู้เขาเจ้า เดี๋ยวได้จะป้าเงา
เอ้าเดี๋ยวพี่เก็บมาแล้ว
ปิ้งปลาเข็งกับปลาคอครับพี่น้อง
ตายอยู่
ตอนนี้สาวเจนกำลังเสียนั่น ตำแก้วกุ้งครับ
แจ่วกุ้งค่ะ
โอ้ผักงามงามครับ
ผักแพรวผักแพรว โอ้ย ใส่พริกผงบอกว่าใส่พริกกันนี่ จ้า นี่ก็ห้องกับตำแจ่วแล้วบัดนี้ เดี๋ยวสาวเจนสิ แจ่วกุ้งตำกุ้งนะคะนะ จ้ะ สาวเจนสิตำกุ้งแจ่วกุ้ง คิดฮอดบ้านเด้น่ะคิดฮอดแพร่ได้จ้ะ คิดฮอดแพร่ ตำกุ้ง ตำบ่คือกันนะคะแพร่ ทอดอ่ะ เดี๋ยวยายสิเผ็ด
บอกพี่ กูก็ทดสอบกินซื่อ
ทดสอบกิน กุ้งสดๆนะจ๊ะ กุ้ง ถือกรอบนะคะ
ๆถือก็ไม่ได้ แล้ว กินทดสอบกินก็คือ
โอ้
โอ้โห ตอนนี้กำลังใส่กุ้ง มาจากแม่น้ำอเมซอนครับกุ้งฝอย
น้ำแอมะซอนบ่ กุ้งฝอยกุ้งฝอย
ก็ลองขี่อันนะ ขี่จักรยานไปประเทศอันนั้นเลยแอฟริกาเลย
คือว่าขี่เรือยอชท์คือว่าขับเรือยอชท์เหรอขับเรือยอชท์นะ ขับเรือยอชท์
บักพริกเราก็เอามาแต่เมืองกวางตุ้งพู้นเด้อครับบักพริกประเทศจีน
มันเป็นหือนานบ่
บ่มันน่ะกับอันนั้นกะปูอันนั้นกะปู
ปู阿拉斯ก้า อันนี้กุ้งแม่น้ำนะคะกุ้งมังกร
ปลาแดกเราก็เอามาแต่เมืองนอกเลยครับ ประเทศลาวครับประเทศลาว
นอกเลยล่ะ
ส่วนผงชูรสก็เอามาจากประเทศจีนครับ
อืม มีหลายประเทศนะ
ตอนนี้ เบิ่งปลาก่อน ลืมเบิ่ง
มันที่ใหม่แล้ว
โอ้ทุกคนเหลืองเออเฮ้อหอมหุยเลยครับ
หอมหุยหุย
เอาไปขายน้ำอยู่บ่
หอมเตะดัง
หอมปิ้งปลา
กุ้งกับอันนี้นะคะกุ้งแอมะซอนกุ้งแม่น้ำ นั่น มายังบ่เสือนะคะ
ยายพูนเอายังไปขาย
เหลียวเบิ่งก็สิรกแหน่เด้อครับพี่น้องมันอันนั้น
จ้ะ
อยู่บ้านเราก็แนวนี้แหละครับ
หกจักน้อย นั่น
สาวเจนเฮ็ดกับข้าวให้กินสองมื้อแล้วครับนี่
เนาะ เอาบ่วงมาให้คอยแน่ เดี๋ยวละ
แจ่วกุ้งเราก็ใส่พริกครับพริกดิบก็ได้พริกเราเผาก็ได้แล้วก็หอมครับ หอมแดง แล้วก็ปลาแดก
เอาหอมแดงให้ค่อยแน่
ปลาแดกผงชูรสครับปลาแดกกับผงชูรส
พีรพล
แค่นั้นครับแล้วก็ผักอันนั้นผักหยัง คือผักหยัง
ผักแพรวผักแพรว
ภาษาไทย
ภาษาไทยบ่รู้ภาษาไทยเอิ่นผักอย่างค่ะไหน ผักแพรวนะผักแพรวบ้านเฮานะ ภาษาไทยเอิ่นอย่างเนาะ ผักคุณแพรวอ่ะ
กินนำกันเด้อครับ
มาได้จ้ามาเด้อกินข้าวแซ่บๆน้ำกันเลย ไปปลูกอีกวะผักแพรวนะน้ำ
มันคือบ่ใส่มันเบิด ใส่มันเบิดเลย ใส่เลย
กุ้งหน่อย กุ้งหน่อยกว่านี่นะจ๊ะ
กุ้งน้อยเครื่องหลายๆมันละหอมแซ่บ
เชื่อเจ้าสิ ขอเชื่อเจ้า
เสื้อเซฟนะ
เซฟพี่ อย่าดองสายตาเขานะ พ่อกินข้าวเด้อ สลายเนาะ แล้วจะได้กุ้งละลายเนาะ อ๋อสิโปะ อ๋อสิโปะนะคะ เอาถ้วยน้อยให้ค่อยหน่อยนะ
เด้อจะลองแล้วเด้อ
เอาถ้วยน้อยให้ค่อยแน่ นี่จ้ะปลาแดก แซ่บปลาแดก ชิมแล้วซาเจนกันนะ พี่เขา
เอ๊ะ
เดี๋ยว นัดไม่กลับ แล้วคนมาหัวเลยอ่ะ เฮ็ด ไหม เธอเนี่ย
แซ่บ ปิ้งปลาเขาซุกแล้วปิ้งปลาหอมขนาด
หอม กิน
ครับพี่น้อง
มากินข้าวน้ำกันเลยจ้า
ปิ้งปลาปิ้งปลาปลาปิ้งปลาปิ้งครับ ปิ้งปลาเข็งครับปิ้งปลาเข็งปลาคอ ปลาเข็งน้อยปลาคอน้อย
ใส่ผักละลายจ้ะกุ้งห้าน้อยเดียวนึงเน้นผักค่ะเน้นผัก สาเจนกับน้ำลายแตกแล้วล่ะ น้ำลายแตกน้ำแล้ว
กินได้
ชิมอีกบาทหนึ่งดู
แซ่บแล้วครับแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกันเลยครับเสร็จแล้ว มาเด้อครับกินข้าวน้ำกันครับ
แซ่บแซ่บ
เอ๊ะจ้ะ
เอาเก้าอี้มาอย่ามาเจิญ
แจ่วกุ้งหนึ่งปลาโอ้ยสุดยอด
เจ๊ เจ๊เสร็จแล้ว
ถามอยู่ว่า
มาแล้วบางยาน้ำไปหาปลาซิว
สิวสี
ลูกเอาไปปลาไว้ลูกเอาไปปลาไว้
เดือยาเอ้ย
ครับ แต่ย่านเนี่ยจะอ้วน กินด้วย
อืม
มะกะทิน ยอดงามๆเลย เจ้ากะทิ
ได้ไปสั่งกินเช้า
มาไหม
หลายอย่างไอ้ อ้าวกระปู
แจ่วกุ้ง
กินข้าวเช้าบุกิน
จีปลาหนึ่งปลา
รู้ไปเวียดรู้ขอรอบ
ลูกขอลอก
ญี่ปุ่น
เพชรตัวใหญ่
มาไหม
ว่าข้าวไปส่งน้ำแข็งก็รวยแล้วก็ด่าหัว
ปลาเค็งมันๆแต่เนาะ
อืม
ถ้ากันเด็กกินเลยทุกคนมีไฟว่าวว่าวแล้วนะ
อะไรยัง
ถ้าจะกินได้บ่ได้ว่า
ข้าจะกินข้ากินก่อน เดี๋ยว
แซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย ครับผมเอ้ยผมเบิ่งเนี่ย
อืม อืม อืม
มันจะไม่เผ็ดหรอก อร่อย
แข้งก็เป็นถาดอัน แมลงสิป่นกับปลาดุก
หึ
เขือ
แม่น หนึ่งปลาหนึ่งปลา
ปลาคนตุ
กินยังมีแบบคือ
ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงไปขับปุ่นกินนะครับ
แล้วก็พุ่น น้ำปลาทูอ่ะ
นี่กินลูกเป็นตัวเดียว
น้ำปลาทู
มันปลาทูสองตัว ไว้เนี่ยนะ
โอ้หลายตัวอยู่หาตัว
กินก็
มาแล้วค่ะกินข้าวน้ำกันเด้อจ้านี่ กินข้าวน้ำกันเด้อ สุภูมิทุกคนจ้า
โง่ไปหาไปไหนดูบอก
ครับ
โง่กินแล้วไป
ตั้งไว้เถอะ
มาถือเก้าอี้มานำนะเอ๊ะ
ยืน
มันบ่อยากนั่งหรอกมันยืนเอา
คอยนี่ที่ยืนเอา
โอ้ยล้างรถ
เบิ่งกระปูน้ำเหรอ
มันติดสูตรเลย
บอก
ล้าง
เนาะ
เอ๊ะแต่ปลาเลย
มีกุ้งเหรอ
บ่มีเด็กกุ้งอยู่ในจานนะมันนี่นะ เด็กกุ้ง
รุ่งรุ่ง
เนี่ยนี่ด้วยอ่ะ
จะกินคำใหญ่เลยนะ จะกินคำใหญ่เลย
เป็นยัง ไม่ใช่อิ่ม
อืม
เบิ่งกระปูกันเด้อ
ทุกแล้วเอามาลวก น้ำปลาน้
โอ้คักหลายเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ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  จีปลา
อร่อยอร่อยเลย
จีปลาแก้วกุ้ง หนึ่งปลาคุ้นตู
นะคะกระปู อ้าว
จีปูพร้อม
คักคักคัก
คือสีดใช่ปะ
สิ จักผู้ใดตาม
คือน้ำไม่กินนะครับ เผ็ด
เป็ดเจ้าไปยาย จักเพลงยังอ่ะ
เผ็ดพริก
เออแม่นเฮ็ดเอาพี่ แม่นความเจ้า
จ้า
มันไปโอ้โห
มันแน่นอน
มันแท้
มันอยู่สายปู
มันปู
มันปู
ปูมัน
โทรศัพท์ไป
ฮ้อนฮ้อน
เสื่อมเบิ่งหรือบ่เยอะ
อืม ยัง โอ้
มันบ่หาเราเมื่อสั่งในเน็ตบ่มีบ่
โทรศัพท์เด้เขาจะผัดบ่ ยาย
บ่เยอะ
เน็ตนะมี่
หึ
เน็ตนะลามี่
บ่แม่นยายนุชโทรมาบ่
มีบ่
ลามี่
มันบ่เพิ่นก็บ่เบิ่ง อืมสั่งเอา มันมีหวะ
เอามา
แวะเข้าไปเบิ่งห้องเครื่องเนาะ แม่นบ่
หืม
แวะไปเบิ่งห้องเครื่องบ่
นั่นนะ
เดินไปหาห้องเครื่องบ่
เด้อ
พร้อมแล้วค่ะ
ใส่บัวพร้อมแล้วจ้า
ฮะ
มาเอาเลย
เลือกเอาผู้ขาย เลือกผู้ขายเด้อ เออ25 บาทเอาเบิดหันละ25 บาทนะเอาเบิด บอกแล้วเนี่ย
โอเค มาแล้ว
ล้างแล้ว ต้มน้ำเย็น
บ่เดี๋ยวว่าเราอยู่น้ำนั่นดอก แม่ให้มาปัจจุบัน นี่มายายนุช
มากินข้าว
ยายนุช
แจ่ว
แม่ให้มาเพราะว่า
มาพี่ตามแจ่วเผ็ดเผ็ด
ข่อยนี่ต่ำ
เฮ้ยคำนี้ลึกจึกเลย
ขนาดจงไว้ได้นี่บักพริกนะ
นี่แม่ให้มาเหมือนกัน
เดี๋ยวจะเอาไว้หมดหน้า
เออ บอก อืม เออ
แจ่วกุ้ง
แก้วกุ้งหนึ่งปลา
บ่มี ไอ้ปลาเข็งตัวหนึ่งเอามาปิ้ง
ปิ้งปลา
ต้องเฮ็ดแบบนี้ไหม
เลยนะ
กำลังจีปลาเข็ง
เดี๋ยว อ่ะ
มันแบบเป็นธรรมชาติ
เออ
โอ้ปูพิการได้ตัวนี้นะ
เอาไว้เด้อ
บ่แวะเขามากินเด้อ
ขามันหาย
ขาปูยังขาปูอ่ะ
อืม
ปูหน้าขาเก๋
ขามันหาย
ผู้ใดจำ นี่กูได้จำอีกุ้งอีกุ้ง
นี่มันอันนี้ให้ ก่อน เก็บพริกมาลายเนาะข่อยเห็นข่อยใส่ลายเลย
โอ้ย10หน่วยหนึ่ง
จงไปหาเด้อ จงไปเลยนี่เครื่องเดียวเลย
ยังไงจ้ะก็บักซีนิ่มเนาะ
พริกจะเพชร
ยาทิน ยาทินกับโบจีกับปูมันเนี่ย รอบหกหลังได้กับปูโต้นสองตัวอาจารย์พญาทิน
มันเบิดละที่ทางล่าง
เมื่อเบิดจังข่อยได้เป็น7-8ตัวรอบจีหลัง
เดี๋ยวคนละอย่างเนาะ
เนี่ยเอาให้เพิ่นเนี่ย
เอาพี่คืออิ่มไปค่ะ
อุ้ยกินก้อนหมู
บอก กินแตะกอนหมูหากะอิ่ม
อยู่พี่ อยู่พี่ก้อนหมู่นะ
โอ้เจ้า
เบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บพี่
ไอ้อีก7 ชั่วโมงหนึ่งนะ
ฮะ
อีก7 ชั่วโมง
คือครบหรือปะ
เสียเงินใจอ่ะ
ยัง
ยังเหรียญบัดนี้ โอ้น้ำนมไปนี่
คนเนี้ยครบหรือปะ
บ่ครบ คนขาด บ่ขาดกระเกิน
มันจะมาเรื่อยๆแล้วคน
ถ้าเราขอบคุณอัน2,000ผู้ติดตามเนี่ยนะ
ครบแล้วหรอวะพันขึ้น
2,000แล้ว
อืม
คนติดตาม
คนเก้าวะ
คนกลัวหรอ
คนเก้าเขานำมาปะ
คนเก่าก็นำมาคนใหม่กับ อันนี้
เอาให้มันแน่ฮะ
อ่า
กินหัวปลาเบิดจาก สามหัวละ
ไปถือปลาทูหมู่บ้านนะ
เหนียว อืม
ชอบปลาทูป่ะ
แม่ประจำ
หรือว่าคนมาซื้อปลาทูบอกแต่เขาเอามาเอามา ข่อยว่าร้านข่อยนี่เขาบอกโอ้ยลูกจะบ้าลูกจะบ้าแบบ
เรียบร้อย
ขอติดตามอยู่เด้อขอติดตามอยู่เด้อ
ยายไปกับคนดังเนาะ
ครับเจอ
โอ้ยายไปกับคนดังเนาะ
ดังทั่วตลาด
เอ้าจะเทปลาของออกมาหรอบ้าง
คือบอกกินเหมือนกัน
นี่อันตะดองมาให้น้ำนี่
โอ้
บักดอมันเอามาใหายเจ้าร้ายเติมมัน
โอ้โหโอ้โห
เนี่ย
โอ้นึกว่าเลี้ยงเผิ่งใช่หรอ
ตายไปละ เอาไปใส่กุ้ง เอาไปใส่กบ
แซ่บๆเลยค่ะมากินน้ำกันเด้อ
มันกินอยู่บ่ตะลองปะตองยามนี่
อืม
เฮ็ดเบ็ดไปใส่นี่
กินอยู่เห็นหมองมันบ่อน
ปูมัน
โอ้เราต้องไปเบิ่งหม่องมันบ่อน
ขาบ่อนหมอง
แล้วเราจังไปใส่
ต้องสังเกต
ใส่โซดานะ คือมีแต่เรา
ต้องสังเกตที่มันบ่อน
โซดามืด หูห่าหูห่า
กดติดตาม2,000 ชั่วโมง ก็เลยเจ็ดมันบ่
ไม่เจอกัน
สมัครแล้วบ่ Google AdSense
ยังไอ้ยังเฮ็ดบ่เป็น หายเจ้าเลยไป
อืมต้องมีของบรรณาการนะ
อ๋อบ่ยากดอก
ไป
หืม
ไปซองมาเรียนใหม่อันได้ล่ะ แก่ไปแล้วบ่
ผมดีไหม อืม เอาไปสอง
ซองมันกับแม่มานำนะ
สาวเจนกับวิมจักเทื่อ
ป่าเขียวมั้ง ที่ได้น้อยแต่ตะลอง ได้สมีนะ
มันกระปู
มันบ่ได้มื้อนี้นะ
น้ำมันหลายเลย
อืม โว้ยแล้ว
เหนียว
โว้ยอันนี้ เดี๋ยวจะมีมาหมดนี่
อืม
สิถ้าได้เอาไปสิได้ไม่ทำนั่นล่ะ
อืม เอาสำนี่ล่ะ
ยังไง
พ่อใหญ่เสียงกันเอาวางเก้าโต10โตนี่
เสือกะเพรา
อืม
กะเพราอิ่ม
อิ่มแล้ว เก็บไปให้หน่อยเด้อกับปูนะ เมื่อคืนนี้เจ้าเอาไปทิมใส่หมดลืม
ไม่คือโต เนาะ
ครับ ปูตะลองไป ยามมื้อเช้านี่ได้น้อยครับวันนี้
อืม อืม เนี่ยใส่ปลา
ปลา โอ้ ปลาไปใส่ปลาใหญ่ครับเขาไปเสียบปลาใหญ่
มีแต่เดินปลาหน่อย
ปลากระเดิดกับปลาขี้เดือด
ปลาสีเดินปลาสีเดิน
ภาษาไทยปลากระดีบ่สาวเจนแม่นบ่ ครับตอนนี้เราก็อิ่มแล้วนะครับทุกคน ก็ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด
แม่นจ้า
Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเรา
กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยจ้ะ
ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
จ้า
เด้อเด้อ
นี่
ขอไปเก็บของก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
จ้า บ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับ